อ๋อนี่จะมารอลงเรือ ชมเขื่อน น้ำขึ้น ขึ้นเลย
หัวทิ่มไปก็ไม่เก็บ
ผมก็คงจะลงท้ายๆ ตอนนี้กำลังจะลงเรือ ไปเที่ยว ที่เขื่อน พี่ลงเรือไหมครับ
หมอเขาไว้เบอร์หนึ่ง
อ๋อเหรอ
เบอร์ไหนไม่รู้
โอเค อ๋อต้องเดินไปขึ้นโน่น อันนี้จะไปนั่งเรือ ชมเขื่อนแล้วก็แวะน้ำตก3ที่ราคา200 บาท2 ชั่วโมงครึ่ง ได้มาแล้วก็ไปให้ สุดให้ถึงเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดู ก็มีเรือนำเที่ยวแล้วก็จะมีรถ30 บาทวิ่งชมสันเขื่อน รถราง อันนี้คือ สภาพของเขื่อนขุนด่านปราการชล ก็ยังดีผมเอาหมวกมาด้วย ทางด้านนี้ไม่เคยเดินเข้ามา อันนี้คือ34เหรอครับ
นี่ครับลำนี้ครับ
อ๋อเหรอ
มารับเราตรงนี้ครับ
อ๋อ อันนั้นเป็นที่จอดเรือ อันนี้คือมารอลงเรือ